สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำเครื่องทำอาหารเด็กอีกรุ่นหนึ่งของ OONEW นะคะ ซึ่งก็คือรุ่นนี้เลย Souschef มี สอง สีด้วยกัน นั่นก็คือสีชมพู และก็สี original ของ OONEW นะคะจำได้ไหมคะว่าวันก่อนเรามาแนะนำอีกเครื่องหนึ่ง OONEW MasterChef ตัวนี้นะคะ จะเป็นเครื่องที่มี หก ฟังก์ชัน แล้วก็หน้าจอเป็นดิจิตอลค่ะ ส่วนนี้ก็คือเครื่อง Souschef ค่ะ ไม่ใช่เครื่องที่รุ่นเล็กกว่านะคะ แต่ต่างกันที่ฟังก์ชันการใช้งาน และก็ระบบการสั่งการเป็นระบบ manual ค่ะ เหมาะสำหรับคุณแม่ที่เน้นการใช้งานนึ่งกับปั่น เพื่อทำอาหารเด็กโดยเฉพาะค่ะ โดยการใช้งานง่ายเพียงแค่ปุ่มเดียวนะคะ เพียงแค่กดลงสำหรับการนึ่ง กดขึ้นสำหรับปั่นค่ะ แล้วก็สามารถกดค้างไว้ได้เลยจนกว่าจะได้ความละเอียดที่ต้องการ เท่านั้นเองคุณแม่ก็จะได้อาหารสำหรับเด็กแล้ว OONEW Souschef ตอบโจทย์เรื่องการทำอาหารทารกที่คุณแม่ต้องการ สี่ ฟังก์ชันการทำงานไม่ว่าจะเป็นนึ่ง ปั่น อุ่น ละลายน้ำแข็ง ใช้หุงข้าวต้มไข่ไปพร้อมกับนึ่งอาหารก็ได้ โถปั่น Tritan ที เอ็กซ์ สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง รุ่นใหม่ล่าสุด ทนกว่าแก้วแต่ปลอดภัย ปลอดจากสาร บี พี เอ ใช้งานง่าย ปั่นหยาบปั่นละเอียดได้ตามต้องการ สามารถปั่นน้อยที่สุดเพียงแค่สำหรับป้อนหนึ่งมื้อก็ปั่นได้ ตัวแท้งเติมน้ำขนาดใหญ่ เติมน้ำและทำความสะอาดง่าย ด้านในเป็นสแตนเลสเกรด สามศูนย์สี่ ทำความร้อนได้เร็วและไม่ขึ้นสนิม ด้านจับกันความร้อนออกแบบมาเพื่อคุณแม่ปลอดภัยและใช้งานได้สะดวกสำหรับเครื่อง manual นะคะ จะตั้งเวลาโดยการเติมน้ำค่ะ ถ้าน้ำแห้ง เครื่องก็จะตัดการทำงานโดยอัตโนมัตินะคะ การตั้งเวลาของเรา ถ้าสมมุติว่าต้องการ สิบสอง นาที ก็จะเติมน้ำที่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ ตามที่โถนี้เลยค่ะ ยี่สิบสอง นาที สองร้อยมิลลิลิตร สามสิบ นาที สามร้อยมิลลิลิตร โดยใช้เติมน้ำจากโถนี้ แล้วก็เติมเข้าไปในแท้งด้านหลังตรงนี้ได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ OONEW ของเราก็ตอบโจทย์ทุกการใช้งานเครื่องทำอาหารเด็กสำหรับคุณแม่นะคะ ไม่ว่าคุณแม่จะต้องการเพียงแค่ใช้สำหรับนึ่งและปั่นอาหาร เราก็จะแนะนำตัวนี้เลยค่ะ Souschef แต่ถ้าคุณแม่ต้องการเครื่องที่ครบครัน ครบทุกฟังก์ชัน แล้วก็เป็นหน้าจอดิจิตอล อย่าลืมตัวนี้เลย MasterChef กดเข้าไปดูได้นะคะ แล้ววันนี้ก็จะต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ